คุณพ่อมีขั้นตอนการปลูกการเตรียมดินยังไงครับผมนี่
การเตรียมดินเริ่มต้นที่แรกก็แม่นคือไถแบบคือไถหดคือไถหดนาธรรมดานี่
จักมื้อพ่อ
แต่อันนี้มันเฮ็ดงานนี่คือหนูจะมาขวด
หนูกลัวถ้าเขาหยอดเมล็ดตัวนี้มันบ่พ่อ
ครับ ซ่อมอยู่แต่ว่าซ่อมหน่อยครับ
ซ่อมหน่อย
ซ่อมหน่อยอยู่
โอ้มันจะดีกว่าปลูกแบบหยอดเมล็ดได้ตัวนี้มันบ่พ่อ ถ้ามันเป็นเครือสิมันเกิดจากหยังพ่อนี่ เครือเป็นเหี่ยวๆนี่ครับผม
เป็นโรค เป็นโรค
เชิญครับคุณพ่อ
ผมชื่อนายหงส์ สังสงหา
พ่ออยู่บ้านใดครับนี่ บ้าน
อยู่บ้านหนองหว้า
บ้านหนองหว้า หมู่ที่ 9 ตำบลโคกสว่างเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แม่น
คุณพ่อปลูกแตงหิมะได้จักปีแล้วครับ ปลูกมาหลายปีแล้วยังครับผมนี่
ปลูกมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะครับ คุณพ่อมีขั้นตอนการปลูกการเตรียมดินยังไงครับผมนี่
การเตรียมดินเริ่มต้นที่แรกก็แม่นคือไถแบบคือไถหดคือไถหดนาธรรมดานี่นะครับ
โอ้ ไถตากไว้บ่พ่อ
ไถตากดินไว้ซะก่อนครับ
จักมื้อพ่อ
ก็แล้วแต่ผู้มักดน ถ้าแม่นตากดนเขาก็ว่ามันได้ผลก็คันแม่นแห้ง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 ดีแล้ว
ประมาณจักมื้อดีพ่อ
ประมาณ 7 มื้อก็
7 มื้อ 7 ถึง 15 มื้อนะพ่อเนาะนะครับผม
ครับ 7 มื้อก็ดีคือกัน
ครับผม หลังจากตากดินแล้วนะครับ ทีแรกเขาไถธรรมดา บาดเขาสิ เขาให้จังได๋ต่อพ่อ บาดหลังจาก 7 มื้อแล้ว เตรียมดินแล้ว พอสมควรแล้ว
ก็ครับ ให้รถเขามาปั่น
มาปั่นมันบ่พ่อ
ครับ
ปั่นแล้วจังได๋ต่อครับคุณพ่อ
ปั่นแล้วก็ผู้มักห้อยฝุ่นห้อยปุ๋ยแล้วก็ห้อยห้อยห้อย
ครับผม ตอนที่ปั่นเขาโรยปุ๋ยพร้อมบ่ครับ
โรยปุ๋ย โรยปุ๋ยก่อนก็ดีครับ
ปุ๋ยคอกมันบ่พ่อ
แม่น ปุ๋ย
ครับผม
ม่วนปุ๋ยม่วนฝุ่นขี้ไก่นี่
ครับผม เขาโรยไว้แล้วครับ บาดนี้ผมเห็นคือจังลักษณะเป็นร่องนี่ เขาเอารถยกร่องหรือว่าเขาขุดเองพ่อ
เอารถอีแต๊กยกร่องเอา
อ๋อ หลังจากปั่นแล้ว ครับ ใส่รถอีแต๊กยกเป็นร่องมันบ่พ่อ
แม่นครับ
ระยะร่องห่างปานใดพ่อนี่ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผู้เขาเฮ็ดเป็น ผู้เขาเฮ็ดจริงๆ งามๆ ดีครับ ประมาณเมตรกว่านี่
เมตรกว่า มันเมตร 50 ถึงบ่พ่อ
ถึงอยู่ครับ
ครับผมครับ บาดนี้วิธีการปลูกนะพ่อ พันธุ์นะครับ คุณพ่อใส่พันธุ์หยังครับตอนนี้ครับผม
ตอนนี้ใส่พันธุ์ซูเปอร์โนวา
ซูเปอร์โนวานะครับ เป็นบักแตงตั้งมันบ่ครับผม
แตงตั้ง
เป็นบักแตงที่ตลาดเขาต้องการมันบ่ครับ
เขาก็มักอยู่
เขามักครับผมครับ ผมถึงถามนิดนึงนะครับ ผมสังเกตเบิ่งนะครับ คุณพ่อนะครับ มันมีผ้ายาง ผ้าหยังคลุมนะครับ เป็นหยังคือได้คลุมผ้าพลาสติกนั่นคุณพ่อ
คลุม
เพื่อหยังครับผม
เพื่อว่ามันอยู่ในความชุ่มชื้นนี่ครับ
มีความชุ่มชื้น
เปิดน้ำใส่ ใส่น้ำหยดมันก็ชุ่มชื้น
เขาใส่ระบบน้ำไปได้คุณพ่อนี่
ระบบสายน้ำหยดครับ
สายน้ำหยด อ๋อ คุณท่านผู้ชมเบิ่งมีระบบน้ำหยด แล้วก็เป็นจุ ใส่พลาสติกคลุม หยอดเป็นหลุมมันนะพ่อคุณพ่อเนาะ นะครับผม ถ้าเป็นหลุมนะครับ หลุมหนึ่งประมาณจักต้นพ่อ ประมาณสอง
ส่วนมากเขาใส่สองต้น
ใส่สองต้น คู่มันบ่พ่อนะครับ
ใส่ต้นคู่ไว้
ครับผมครับ
เอาหันนี่ เอาหยัง เอาบ่ คันลูกไผนอ คือมาสวยแท้ละนาง มางามแท้ละน้อง ถ้าละน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาบ่ มักบ่ เอาไหมอะ เอาเปล่า ผิวขาวๆ สูงยาวอาดลาด ปาดโทปาดมาเป็นตาอ่อนซอน สั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อน เห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อน เห็นแต่น้อยที่ขอดมเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย โย พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้อง สิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยว ฮักน้องคนเดียวพาเที่ยวไสกะได้ ในใจอ้ายแม่นแน่นอน นั่นลั่นนะพี่นวลในนี่นา ลั่นนะพี่นวลในนี่นา ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ที่ขอสัญญาฮักจริงแท้ ฮักจริงแท้ สอย สอย พี่น้องฟังสอย เอาที่ตายไปบายของผัวว่าเป็นหัวไก่ตี อาทิตย์นี้ตีดีๆ นะลูกพ่อ อันนี้ก็ว่าสอย เอาหันนี่ เอาหยัง เอาบ่ คันลูกไผนอคือมาสวยแท้ละนาง
บ่ครับ เรื่องราคาเป็นจังไดครับ มันหรือมันขึ้นกับผู้ อันนี้บ่ครับ พ่อค้าพ่อหยังเพิ่นบ่ หรือจะเป็นปี เป็นฤดูกาล
เป็นนำปีฤดูกาล
แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าจะดีแม่นบ่พ่อ
ปีนี้ถือว่าดีอยู่
กิโลละ 10 กว่าบาทถือว่าดีแม่นบ่พ่อ ถือว่าโอเคเนาะ
แม่น
อยู่ได้แม่นบ่ครับ
อยู่ คือซ้อมนี่อยู่ได้
ครับผมครับ
มีแฮง
ครับผมครับ ครับ คุณพ่อพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งบัดเนี่ยครับผม ไปคุณพ่อเลาะเบิ่งนะครับ คุณพ่อปลูกอยู่นี่พื้นที่
เอาหันนี่ เอาหยัง เอาบ่ คันลูกไผนอคือมาสวยแท้ละนาง มางามแท้ละน้อง ถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาบ่ มักบ่ เอาไหมอะ เอาเปล่า ผิวขาวๆ สูงยาวอาดลาด ปาดโทปาดมาเป็นตาอ่อนซอน สั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อน เห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อน เห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโย โย พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อ ไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้อง สิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยว ฮักน้องคนเดียว
สุดท้ายแล้วจะให้ทั้งคุณพ่อนะครับ ได้ฝากข้อคิดไว้นะครับว่านะครับ ในการปลูกแตงตั้งนะครับ หรือพืชตระกูลแตงตัวนี้ มันมีข้อดีข้อเสียจังไหนนะครับ คุณพ่อจะได้มาตัดสินใจเลือกปลูกตัวนี้ เอาเชิญครับคุณพ่อครับผม
ข้อดีก็หมายความว่า ปลูกบักแตงพันธุ์นี่ ปลูกบักแตงมันตระกูลนี่ มันก็ได้ผลดี แล้วก็ได้ขายไว ถืกตามอัน คันแม่นถืกช่วงพ่อค้าเพิ่นให้ราคาดี ตกปีราคาแพงๆ กัน มันก็มีเงินเก็บได้ไวครับ อยากฝากท่านผู้ชมเบิดทุกคนไว้ว่า คันสิหันมาปลูกบักแตงนี่ครับ ก็คือผู้นั้นถือว่า คันผู้ใดได้เฮ็ดได้ดีเนี่ย ก็คือผู้นั้นสิได้ดีอีหลีครับ เพราะว่าคือช่วงปีนี้ว่าราคามันแพง เผลอๆ ต่อไปก็สิแพงไปเรื่อยอยู่บ่จัก เพราะว่าผมปลูกมานี่ มีปีนี้ที่ได้ขายราคาบักแตงที่เห็นราคาดีๆ เนี่ย ก็ดีของเขาอยู่แล้ว มีแฮงใจอยู่บักหลายอยู่
เอาบ่ คันลูกไผนอคือมาสวยแท้ละนาง มางามแท้ละน้อง ถ้าเราน้องละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาบ่ มักบ่ เอาไหมอะ เอาเปล่า ผิวขาวๆ สูงยาวอาดลาด ปาดโทปาดมาเป็นตาอ่อนซอน สั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อน เห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อน เห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อน เดี๋ยวนี้งามงอนละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป มีแล้วไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อส่ำอ้าย เอาได้บ่ละนาง เอามาน้องมา มาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปนำพี่บ่ละน้อง ไปนำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้าหมองพี่สิพาไปเที่ยวหักน้องคนเดียวพาเที่ยว